สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ดีเจภูมิเปิบพิสดารทำให้ดูสดสดหมูป่าผัดเผ็ดพิษงูเขียวหางไหม้ชาวเน็ตห่วงทัวร์ลงอีก ดีเจภูมิดีเจหนุ่มอารมณ์ดีชื่อดัง ที่ตอนนี้หันมาเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้ว และแต่ละคลิปที่ทำออกมาเรียกได้ว่าปังมากๆ แต่บางคอนเทนต์ก็เจอดราม่าถล่มเอาอยู่เหมือนกัน กับหลายเมนูเปิบพิสดารของดีเจภูมิล่าสุดดีเจภูมิก็ได้โพสต์คลิปที่จับงูเขียวหางไหม้มากัดเนื้อหมูป่าจนกลายเป็นเมนูหมูป่าผัดเผ็ดพิษงูเขียวหางไหม้โดยดีเจภูมิระบุว่าเด็กๆอย่าเอาไปลองทำตามเด็ดขาดนะครับ วันนี้วันนี้เราเดินทางมาหลายร้อยกิโล เพื่อมาเยี่ยมน้องรักพี่แอสไซโจโช underscore สิภวัตซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสัตว์มีพิษระดับต้นๆของประเทศ เราเลยลองเมนูสุดพิสดารนั่นก็คือหมูป่าผัดเผ็ดพิษงูเขียวหางไหม้ย้ำนะครับอย่าเอาไปทำตามที่บ้านนะครับ ส่วนเมนูนี้จะเป็นยังไงกินได้จริงหรือเปล่า ต้องติดตามทางรายการแฮชแท็กคนหัวครัว คลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปเป็นจำนวนมาก และหลายๆคนแสดงความเห็นเป็นห่วงว่าคลิปนี้จะถูกทัวร์ลงอีกหรือไม่ และยังมีการถามอีกว่าพิษงูนั้นกินได้หรือเปล่า บางส่วนก็เข้ามาตอบว่าจริง ๆ แล้วมันกินได้ครับท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ